ทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวสวนนํ้ากำนันกันนะคะ แต่ว่าบรรยากาศนี่คือสวยมาก เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วสวนนํ้ากำนัน ไหนดูชิบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายไม่ก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบาย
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 เบส เบส
ด้านบนเป็นจุดชมวิวนะคะทุกคนจุดชมวิวธารคีรีบ้านต้นไม้นะคะ น่ารักมากทุกคนนี่พาลูกกับ สามีมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ มาแวะกินข้าวค่ะโต๊ะเขาน่ารักมากเด็กก็ซนๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นมุมนั่งกินข้าวนะคะทุกคนสวยมากคือตกแต่งคือดีอ่ะ คือเห็นแล้วแบบสุขใจมากค่ะ นี่นี่คือมุมนะคะส่วนหนึ่งมีห้องละหมาดด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ลูกชายก็ดื้อมากไปไปดูกัน มุมถ่ายรูปนะคะ ได้แล้วค่ะอาหารวันนี้ก็สั่งเป็นข้าวผัดทะเลก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แล้วก็ยำเอ็นไก่ น่ากินมากค่ะ